สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ธรรมชาติสอนจิต ปัญญาเหนือปัญญา นะ คือเรื่องราวที่ผมจะเล่าเนี่ยก็คือย้อนกลับไปนะถึงเรื่องของแผ่นดินไหวในกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งไม่เคยเกิดขึ้น ในช่วงชีวิตนะที่ผมเกิดมาตั้งแต่เด็กนะจนกระทั่งอายุห้าสิบหกแล้วปีนี้นะก็ไม่เคยเห็นแผ่นดินไหว ในครั้งที่ รุนแรงนะครับชัดเจนยาวนานต่อเนื่องเนี่ยเหมือนครั้งนี้นะ ในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมนะช่วงบ่ายๆตอนนั้นผมนั่งอยู่ในบ้านนะ ก็จะรู้สึกนะถึงมึนๆหัวแล้วก็มีการเขย่านะการเขย่าแบบนวงๆนะเป็นลักษณะคลื่นของแผ่นดินไหวนะครับซึ่งแรกๆก็ไม่คิดว่าแผ่นดินไหวนะเพราะว่าตั้งแต่ เกิดมาจนถึงอายุปีนี้ห้าสิบหกเนี่ยก็ไม่เคยเห็นแผ่นดินไหวที่มีความหนักหน่วงรุนแรงยาวนานเป็นนาทีเนี่ยเหมือนครั้งนี้ นะครับ ทำให้หลายคนเนี่ย หนึ่งก็คือหวาดกลัว นะซึ่งจริงๆไอ้ความหวาดกลัวแบบนี้ก็เป็นธรรมดาใครที่เจริญสติภาวนาเป็นก็เห็นจิตจะรู้ว่าโอ้จิตมันก็เกิดความรู้สึกหวาดกลัว ก็เป็นธรรมชาติของสัตว์ที่กลัวตาย นะเราจะเห็นตามข่าวนะผู้คนที่อยู่ตึกสูงนี่ยิ่งกลัวใหญ่เลย บางคนก็วิ่งรนรานนะครับหาที่ทางหลบหนีนะบางคนก็ วิ่งเท้าเปล่าลงมาข้างล่างเลยนะลืมล็อกประตูล็อกห้องอะไรก็มีเยอะแยะนะเพราะว่ามันอยู่ในภาวะที่ หวาดกลัว นะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการสอนเราไปในตัว ผมเชื่อว่าคนยุคสมัยนี้นะครับที่ไปซื้อคอนโดมิเนียมนะอาคารสูงต่างๆเนี่ย นะเขาก็คงคิดนะว่าการประกอบอาชีพการงานของยุคสมัยนี้นะครับก็อยู่ใกล้รถไฟฟ้า ก็นั่งรถไฟฟ้าไปทำการงานออฟฟิศตึกสูงนะครับก็อยู่ในใจกลางเมืองก็เป็น ที่ที่ปลอดภัย นะครับเพราะฉะนั้นเรานั่งรถไฟฟ้าไปก็สะดวกสบายก็เอาความสะดวกสบายต่างๆของพักอาศัยกับที่ทำงานนะครับก็ทำงานมีประสิทธิผลประสิทธิภาพ ซึ่งการใช้ปัญญาแบบนั้นก็ไม่ได้ บอกว่าไม่ถูกต้องนะสำหรับการใช้ปัญญาตรรกะเหตุผลก็ถูกต้อง แต่พอเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยขึ้น นะครับมันทำให้หลายคนเนี่ยที่เคยทำงานอยู่ตึกสูง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ชั้นพักอยู่คอนโดมิเนียมในอาคารสูง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ชั้นเนี่ยกลับมาคิดใหม่ ถึงไอ้สิ่งที่เราเคยคิดว่ามันปลอดภัย เราเคยคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มั่นคงต่อชีวิตแน่นอนเนี่ย มันต้องมาคิดใหม่อ่ะ เพราะผมดูข่าวนะในหลายช่องเลยนะบางคนเนี่ยอายุยังไม่เยอะหรอกนะคนที่ไปซื้อคอนโดมิเนียมในยุคสมัยนี้ ก็อายุส่วนใหญ่แล้ว สามสิบ สี่สิบ ปี นะครับก็ เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานผมนี่แหละนะ ผมก็เห็นเขาให้สัมภาษณ์กันนะถึงความหวาดกลัวอยู่ นะถึงตอนที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในตึกสูงนะซึ่งก็พอเข้าใจได้นะเพราะว่าผมเองเนี่ย นะอยู่ชั้นหนึ่งของบ้านยังสัมผัสได้ถึงการสั่นไหวนะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ตึกสูง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ชั้นเนี่ยมันชัดเจน ก็มีการไหวรุนแรงนะ ก็มีความหวาดกลัว ประเด็นนั้นก็ทุกคนก็จะประสบคล้ายๆกันแต่ประเด็นต่อมาก็คือว่าความเสียหายในห้องชุดอาคารคอนโดมิเนียมเนี่ย มันเสียหายเยอะบางทีคอนโดมิเนียมหลังหนึ่งเนี่ยนะมันสามล้านก็มีสี่ล้านก็มีห้าล้านก็มีหกล้านก็มีหรืออย่างดีเลยสิบล้านก็มี มันเกิดความเสียหายขึ้นมันเกิดรอยร้าว มันเกิดรอยแยกรอยแตกตามผนังตามเสาตามคานอย่างเงี้ย ต้องใช้เงินซ่อมนะซึ่งถ้าเกิดอาคารชุดไหนที่ รับโอนกรรมสิทธิ์มาแล้วมันห้องของเราเองก็เข้าใจนะครับว่าเราจะต้องซ่อมเองก็ต้องใช้เงินอีกแหละ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าคนที่ไปซื้ออาคารชุดนะครับเอ่อคอนโดมิเนียมเขาไม่ได้คิดมาก่อน นะเรื่องแผ่นดินไหวขนาดรุนแรงอย่างนี้ แล้วจะต้องมาจ่ายเงินซ่อมเพิ่มอะไรประมาณนี้ นะจากที่ซื้อคอนโดมิเนียมสามล้านสี่ล้านห้าล้านหกล้านสิบล้านเนี่ย ต้องมาจ่ายค่าซ่อมอีกหลายแสนหรืออาจจะเป็นเป็นล้านหรือหลายล้านเลยทีเดียว ถูกไหมเพราะฉะนั้นถึงบอกไงครับว่าปัญญาของมนุษย์เนี่ยเราคิดเท่าไหร่นะว่าอันนี้เราวางแผนดีแล้วรอบคอบดีแล้วบริหารจัดการทรัพย์สินดีแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะผ่อนนะครับที่อาศัยคอนโดมิเนียมนะซึ่งสะดวกสบายอยู่ใกล้รถไฟฟ้าไปทำงานนะครับอยู่ ในออฟฟิศนะตึกสูงแข็งแรงมั่นคงอย่างเงี้ย แต่วันหนึ่งเนี่ยนะครับธรรมชาติก็คือแผ่นดินไหวมันสอนจิตเหมือนกันนะ แต่มันสอนจิตถึงเรื่องของความเป็นไตรลักษณ์ สิ่งที่เราควบคุมบังคับบัญชาไม่ได้ นะถึงแม้เราจะมีปัญญาคิดอ่าน รอบคอบอย่างไรนะซึ่งเราคิดว่าเรารอบคอบแล้วล่ะ วางแผนซื้อคอนโดมิเนียมซื้ออะไรก็แล้วแต่เนาะ เราวางแผนรอบคอบแล้วเราเห็นถึงความมั่นคงต่างๆในชีวิต การทำการงานที่อยู่อาศัย แต่วันหนึ่งเนี่ย เมื่อเกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหวซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นนะใน ชีวิตผมจนถึงอายุห้าสิบหกนะ นะเพิ่งมาเจอตอนอายุห้าสิบหกเนี่ยไอ้แผ่นดินไหวซึ่งชัดเจนแล้วก็ เด่นชัด นะทั้งความหนักหน่วงรุนแรงและยาวนานเนี่ย เห็นตึกอาคารสูงนะเขย่าแกว่งตัว น่าหวาดเสียว นะก็เข้าใจถึงคนที่อยู่อาคารชุดเหล่านี้มีความหวาดกลัวหวาดเสียวและเห็นถึงความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มในท่ามกลางภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจการเงินของประเทศไทยขณะนี้นะ แต่นี่คือสัจธรรมความจริงของชีวิต นะธรรมชาติ นะครับกำลังสอนมนุษย์ทุกคนคือสอนจิตเรา นะว่า ต่อให้เรามีปัญญาทางโลกในการวางแผนบริหารจัดการอะไรที่เราคิดว่าชัวร์ๆแน่ๆมั่นคง แต่จริงๆแล้วทุกอย่างมันตกอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ทั้งสิ้น อนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังความแปรปรวน อนัตตา มันไม่ใช่ เราไม่ใช่ของของเรา มันไม่ใช่สิ่งที่เราบังคับบัญชาได้ นะมันนอกเหนือการบังคับบัญชา ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา เพราะฉะนั้นธรรมชาติกำลังสอนจิตมนุษย์ทุกคน นะซึ่งผมเรียกว่าปัญญาเหนือปัญญา นะปัญญาทางธรรม นะปัญญาโลกุตรธรรมก็คือไตรลักษณ์ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มีความเปลี่ยนแปลงมีความแปรปรวนบังคับบัญชาไม่ได้เป็นไปตามเหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นแผ่นดินไหวภัยธรรมชาติเนี่ยสอนจิตมนุษย์ นะให้ปัญญาที่แท้จริงแก่มนุษย์นะครับโลกุตรปัญญาถึงความเป็นไตรลักษณ์ งั้นต่อให้เรามีปัญญาทางโลกรู้จักบริหารจัดการวางแผนคิดหน้าคิดหลังคิดเหตุปัจจัย นะแต่เราก็ไม่รู้ นะว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะแต่เรารู้ว่าทุกอย่างในโลกใบนี้ เป็นไตรลักษณ์ ทั้งรูปและนาม ภายนอกอย่างคอนโดมิเนียมห้องชุดบ้านที่อยู่อาศัย นะครับแล้วก็ รูปและนาม ภายในก็คือกายและจิตเรา ก็เป็นไตรลักษณ์ มีความไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงมีความแปรปรวน บังคับบัญชาไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อคิด นะสติเตือนใจให้เกิดปัญญานะครับ ธรรมชาติสอนจิต แผ่นดินไหวกำลังสอนคนไทย นะ ปัญญาเหนือปัญญาคือโลกุตระปัญญาความเป็นไตรลักษณ์ เหนือกว่าปัญญา แบบโลกของเราที่คิดคำนวณคาดการณ์วางแผนชีวิตนะในการ ลงทุนนะซื้อทรัพย์สินต่างๆในการทำการงานต่างๆมันแสดงให้เห็นว่ามันบังคับบัญชาไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับจึงมาชวนคุยกันในคลิปนี้เพราะฉะนั้นใครที่เจอสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วเกิดความทุกข์เนี่ย ก็มองตามที่ผมเล่ามาแล้วกัน ว่าธรรมชาติกำลังสอนจิตมนุษย์ทุกคน สอนคนไทยเนี่ยที่เจอปัญหาไอ้ไอ้ภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวครั้งเนี้ย นะ ธรรมชาติกำลังสอนถึงความเป็นไตรลักษณ์ของรูปและนาม ทั้งภายนอกเนี่ยอย่างเช่นอาคารชุดที่พักอาศัยคอนโดมิเนียมของเราเนี่ย แล้วก็ภายในก็คือกายและจิตเราเนี่ย ก็มีความเป็นไตรลักษณ์ นะครับอันนี้คือปัญญาที่แท้จริงโลกุตรปัญญา ซึ่งอยู่เหนือกว่าโลกียปัญญาปัญญาที่รู้จักการวางแผนบริหารจัดการชีวิตทรัพย์สินเงินทองลงทุนต่างๆบางที เราก็คาดคิดไม่ถึง นะเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ